นี่ครับ ปั้มลม หมุนตัวเดียว ตัวไม่หมุน เดี๋ยวมาดูกันตัวนี้เป็นเพราะอะไร นี่ตัวนี้มีบากครับ มีบากบา ตรงนี้มีรู มันจะต้องขันออกทางช่องนี้ นี่ เดี๋ยวไขควงแย่เข้าไปทางช่องนี้ไปขันตัวนี้ออก แล้วถอดตัวนี้ ถอดขดลวดออกมาดูว่าเป็นยังไง หกเหลี่ยมไม่มี นี่หกเหลี่ยมไม่มีแล้วเอาดอกเจียบ เฮ้ย นี่มันเข้าเลยวะ เกือบพลาดแล้วงัดขึ้นงัดขึ้น ไม่ออก เสร็จ คือหกเหลี่ยมอีกชุดอีก นี่ครับถอด ออกไหมออกไหมน่าจะออกครับ นี่ครับ เหลี่ยมหกเหลี่ยม แล้วดึงตัวนี้ออกมา ใช้เครื่องมือดึงออกมา สงสัยครับไม่ออกครับ เหมือนจะมีสองตัวหรือยังไงเนี่ยครับ นะเนี่ยนะฮะ มันไม่ถึงนะครับเนี่ย แต่ว่าต้องมีสองตัว สองตัวแน่ๆเลย ออกแล้วออกแล้วครับออกแล้ว มีสองตัวแน่ๆเลย ดีนะครับที่ไม่ทำรุนแรงไป ไม่งั้นเดี๋ยวของก็เสียหาย แน่ๆนี่ขยับแล้วครับนี่ เปิดไม่ ตุ้มเบี่ยงตับเป็ด น่าจะดีครับตัวนี้น่าจะดี นี่ครับเดี๋ยวถอดน็อตด้านใน2ตัว ถอดน็อตด้านล่างอีก2ตัว น่าจะดึงออกมาได้ทั้งยวง นี่ครับ เกิดการผิดพลาดหรือเปล่าไม่รู้ถอดข้างนู้นเอาไม่ออกครับ เลยต้องมาถอดด้านนี้อีกรอบ ใช่ เมื่อกี้เราตอกออก นี่เราตอกเข้าครับแต่ระวังนะครับ อย่าให้หัวบานนะครับหัวบานเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ ใบพัดลำบาก ใช้ได้ นี่ครับในตัวนี้ มีเฟือง2ตัวนะครับมีน็อต แบบนี้2ตัว หัวหกเหลี่ยม ลองหมุนเนี่ยขัดอยู่นะครับนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ข้างนู้นยังไม่ใส่นะครับ ข้างนี้ก็ขัดซะแล้ว รื้อใหม่ สรุปเมื่อกี้เราใส่ตัวนี้ลึกไปนะครับนี่ลองหมุนแล้ว คล่องครับ แสดงว่าเราใส่ลึกไป ลึกไปลึกไปทำให้ ตัวไอ้ลูกปืนขับนี่มันเบี้ยว เพราะนั้นจะต้องใส่ให้มัน ตรงๆให้มันแล้วลองหมุนดู จะได้ไม่ขัด รีดวาล์วหน้าหลังเลย ตัวนี้